สวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวผมจะ สาธิตการ ปลูกผักบุ้งในตะกร้านะครับ ตะกร้าแบบนี้ เหลี่ยมก็ได้กลมก็ได้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมจะปลูกแบบกลมให้ดูแล้วกันคือจริงๆเนี่ยผมปลูกขาย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดู มันเป็นรูปที่ผมปลูกขายที่ผมปลูกขายเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะปลูกกันในแปลงใหญ่ใช่ไหมแต่บ้านผมเนี่ยมันอยู่บ้านนอกนะครับ บ้านที่บ้านสวนเนี่ยนะ แล้วมันไม่ค่อยมีน้ำ ถ้าปลูกแปลงใหญ่มันเปลืองน้ำแล้วก็ ดูแลรักษายากครับแต่ว่าผมปลูกในตะกร้าแทนก็คือลดเฉพาะตะกร้าเวลา เก็บทีก็เทออก ดึงรากดึงออกทั้งต้นได้เลยแล้วก็ล้างรากมัดมัดมัดส่งตลาดได้แต่คราวนี้เดี๋ยวจะปลูกแบบไว้กินเองในบ้านนะครับก็คือวิธีเดียวกันนี่แหละ จริงมันก็ทำไม่ยากครับ เริ่มต้นเนี่ยเราต้องมีเม็ด เม็ดผักบุ้ง ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่แล้วกันครับชอบแบบไหน มันก็มีหลายยี่ห้อเนาะ ผมซื้อทีผมซื้อทีละหลายกิโลเพราะว่าผมปลูกทีหลายกิโล แต่นี้เอายกตัวอย่างมาแต่ถุงละสิบบาทสิบห้าบาทก็มีนะลองดูแล้วกันครับ เนี่ยครับเม็ดมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เอาเม็ดเนี่ยไปแช่น้ำก่อนอันนี้ผมแช่ไปแล้ว แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับ อันนี้ก็น่าจะมาเกือบเกือบเกือบสองวันนู่นแหละผมขี้เกียจทำ นี่นะครับพอ แช่เสร็จเม็ดมันจะแตกอย่างนี้นะครับ บางต้นก็เริ่มเริ่มงอกแล้วก็มีนะครับเนี่ยจริงพวกนี้มันงอกไวครับแป๊บเดียว นี่นะครับ พอแช่เสร็จนะครับก็ ให้เอา ดินครับวัสดุปลูกใส่กระถาง ปกติเนี่ยผมจะใช้ดินผสมกับพวกแกบมั่งอะไรบ้างบางทีก็ใช้พิทมอสวัสดุปลูกเก่านะขอมาซื้อเข้ามาบ้างซื้อมาทีเป็นรถเลย แล้วมาใช้พวกนี้มันจะเก็บความชื้นได้ดีแต่ว่า อย่างผมปลูกขายเนี่ยพอปลูกเสร็จผมก็จะเอามาตากแดดทิ้งคือเทออกจากตะกร้านะครับแล้วก็ตากแดดให้มันฆ่าเชื้อซะก่อนก็จะสลับบนไปเรื่อยคือผมจะปลูกเป็นขอบไล่ไล่ไปเรื่อยจะได้เก็บทุกวันนะครับไม่ได้เก็บขายทีละเยอะ พอเราได้อย่างนี้นะครับอันนี้เราปลูกกิน พอได้นะครับเราก็เอาเม็ดเนี่ยมาโรยเลยครับ ก็ คือเปอร์เซ็นต์งอกเนี่ย เปอร์เซ็นต์งอกเนี่ยมันจะประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วแต่ยี่ห้อนะเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่ลองลองอ่านดูนะครับฉลาก แต่พูดง่ายๆก็คือ มันไม่ได้ มันไม่ได้ งอกทุกเม็ดนะครับแล้วก็แต่ก็ไม่ต้องจะถี่มากเพราะว่า ผักบุ้งเนี่ย นี่นะครับผมผมหว่านประมาณนี้นะครับ ผักบุ้งเนี่ย ต้นเม็ดนึงเนี่ยถ้าเป็นต้นเนี่ยมันจะแตกออกเป็นสามต้นนะครับนึกออกใช่ไหมฮะคือหนึ่งเมล็ดเนี่ยพอมันแตกออกมาเนี่ยมันจะออกเป็นสามเป็นสามต้นอย่างเงี้ยครับนึกออกใช่ไหมฮะเป็นต้นกลางแล้วก็มีแยกออกมาอีกสามต้น นะครับ โอเคพอเรา เอาเมล็ดหว่านลงแล้วนะครับแล้วก็ คลุมครับเอาดินเนี่ยคลุมมันอีกหน่อย บางๆนะครับ ก็กะว่าพอปิดปิดเม็ดปิดเมล็ดมันมันได้นี่แหละ นี่ครับ ใครจะไปทำขายก็ได้นะผมก็ทำขายนะครับขายส่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรก็นะครับทำมันมีรูปที่ผมรูปมาให้ดูนั่นแหละครับที่ผมถ่ายเก็บไว้นานแล้ว แต่พอดีอันนี้ผมมาอยู่บ้านบ้านในเมืองก็เลย ว่าจะทำทิ้งไว้ถ่ายคลิปด้วยแล้วก็ทำทิ้งไว้กินที่นี่ด้วยว่าจะทำสักสี่ห้าถาด ก็เลยสาธิตให้ดูสักถาดนะครับ อายุมันเนี่ยไม่นานครับมันถ้าจะเก็บขายจริงๆก็ไม่ถึงเดือนนะครับยี่สิบกว่าวันนี่ผมก็เริ่มขายแล้วถ้าจะทำแบบผัดข้าวโพดอ่อนไอไอผัดไอ ใช้เขาเรียกต้นอ่อนของผักบุ้งเนี่ยเราทำกินเองเนี่ย สิบกว่าวันก็ได้กินแล้วมั้งอาทิตย์กว่าๆนะฮะเผลอๆไม่ถึงด้วยถ้าดูแลดีอ่าโอเคนะครับพอเรากบแล้วก็รดน้ำ รดให้ชุ่มนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผักบุ้งเนี่ยครับให้เราเอาไปไว้กลางแดดนะครับผักบุ้งจะชอบแดดแดดจัดๆเลยนะครับ มันจะงอกดีครับ นะฮะลองดูนะครับทำไว้กินเองมันมีวิธีแบบหนึ่งครับไม่ใช่วิธีเดียวก็คือเทคนิค ถ้าทำกินเองที่บ้านเนี่ยปลูกแค่เนี้ยผมว่ากินไม่กินไม่ทันแล้วกันแค่ถาดเดียวเนี่ย ซื้อเมล็ดมาถุงนึงเนี่ยกินกันเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนไม่หมดเพราะว่าอะไรรู้ไหม พอมันงอกใช่ไหมครับแล้วเราไปกินเนี่ยเราไม่เราไม่ถอนไงไม่เหมือนตอนขายขายเราถอนทั้งรากใช่ไหมครับ ตอนกินเราตัด ตัดตัดแค่ต้นที่จะกินเนี่ยออกมา เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ครับจากต้นเดิมนั่นแหละแต่ว่าพอนานเข้ามันจะโทรมก็ลองพิจารณาดูว่ามันโทรมขนาดไหนโทรมแล้วไม่ไหวก็ หรือปลูกใหม่ก็แค่ได้ง่ายๆนะครับลองดูครับทำง่ายๆเคล็ดลับอะไรคือ อย่าลืมแช่เมล็ด ปลูกเอาไปวางไว้กลางแดดนะครับรดน้ำเช้าเย็นอย่าให้แห้งนะครับเพราะว่าผักบุ้งชอบน้ำ แล้วก็ชอบแดดนะครับ ลองทำดูนะครับที่บ้านนะครับสนใจประหยัดตังค์ครับกินได้ไม่เบื่อครับผักบุ้งครับ ทำขายก็ได้ครับลองดูครับ